สัมพันธ์แห่งรัก วันแม่ของทุกปี เด็กๆ จะมีกิจกรรมที่ทำกันที่โรงเรียน เพื่อนำไปมอบให้คุณแม่ของตนเอง หรือคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ที่เด็กอยู่ด้วย แทนความรักและความกตัญญูที่เด็กๆ จะแสดงได้
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ นั่งลงค่ะลูก อ่าวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีอะไรมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทำกัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ ในสิ่งที่สำคัญวันนี้นะคะ คุณครูขอถามเด็กๆว่า เดือนนี้เป็นเดือนอะไรคะ อ่าเดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมมีวันสำคัญอะไรเด็กๆ ทราบหรือเปล่าคะลูก โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆรู้จักวันสำคัญและวันแม่แห่งชาติ คุณแม่เนี่ยมีพระคุณอะไรกับเราคะ
แม่เป็นผู้ให้กำเนิดเรามาครับ
โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ คุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเราใช่ไหมคะ และเราจะตอบแทนพระคุณคุณแม่ได้อย่างไรคะลูก เชิญครับ
ไม่ดื้อเชื่อฟังคุณแม่ครับ
โอ้โห เก่งมากค่ะ มีใครจะตอบอีกไหมคะ เราจะทำอะไรนะคะ ตอบแทนพระคุณคุณแม่ได้อีก มีอีกไหมคะ นะ เร็ว ใครจะตอบมาลูก
ทำการ์ดวันแม่ค่ะ
อ๋อ เด็กๆจะทำการ์ดวันแม่เพื่อตอบแทนพระคุณของคุณแม่ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้นะคะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่เด็กๆอยากจะมอบให้คุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาทำการ์ดเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณคุณแม่กันดีกว่า ดีไหมคะ
ดีค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆเรามาทำการ์ดกันเลยค่ะ อ่ะ หยิบการ์ดขึ้นมาค่ะลูก
อุ๊ยวันนี้วันแม่นี่นาเอาการ์ดไปให้แม่ดีกว่า แม่ครับผมมีอะไรจะมาให้
โหแม่กำลังจัดดอกไม้พอดีเลยน้องออนิวเอาอะไรมาให้
การ์ดหนูเอาการ์ดมาให้แม่ครับ
อ๋อออนิวเอาการ์ดมาให้แม่เหรอครับ
ครับ ผมดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ ผมรักแม่ครับ
โอ้ไหนดูการ์ดน้องออนิวสิครับ โอ้ การ์ดน้องออนิวสวยจังเลย เขียนอะไรให้คุณแม่มั่งเนี่ย ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้คุณแม่ก็รักน้องออนิวเหมือนกันครับ น้องออนิวเป็นเด็กดีของคุณแม่ และตั้งใจเรียนด้วยนะครับ เด็กดีของคุณแม่
สวัสดีค่ะ วันนี้โฟนจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงเรียนนะคะ ไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่ในปีนี้ และความในใจที่อยากจะบอกแม่ของนักเรียนโรงเรียนปัณณวิชญ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิวนะคะ กัญญาณชัยพัฒน์ค่ะ
แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่ในปีนี้คะ
ก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ แล้วก็จัดมาทุกปีเลย แล้วก็อยากจะรอดูเหมือนกันว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ
แล้วมีความในใจยังไงอยากจะบอกแม่บ้างคะ
ความในใจเหรอคะ ก็เดี๋ยวขอพูดเลยแล้วกันนะคะว่าแม่มิวเนี่ยเป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็ผู้ให้ค่ะ ให้การศึกษาให้ความรู้ให้อิสระให้โอกาสค่ะ ให้โอกาสในการที่มิวได้เลือกเดินตามเส้นทางตัวเอง จนมิวได้มีโอกาสไปร่วมงานกับพี่ๆนอกโรงเรียนนะคะ จนทำให้เราเนี่ยได้เห็นสังคมที่มันกว้างขึ้นค่ะ แล้วก็ในการใช้ชีวิตด้วย แม่มิวเนี่ยเป็นคนที่ขี้บ่นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยห้ามอะไรในการที่เป็นตัวมิวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวไลฟ์สไตล์การเรียนรวมถึงกิจกรรมค่ะ แม่ก็มีบ่นบ้าง แต่ก็คอย support อยู่ตลอดนะคะ มิวรู้สึกว่ามิวโชคดีนะคะ ที่มีแม่แบบนี้ แม่ที่ยอมรับแล้วก็เข้าใจในตัวลูก แต่ว่าก่อนที่แม่จะยอมรับเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจตัวเองแล้วก็ยอมรับตัวเองให้ได้เช่นกันค่ะ แม่มิวเนี่ยจะบอกเสมอเลยนะคะว่าก่อนที่เราจะไปรักใครเนี่ยเราต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนค่ะมิวรู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่ใจฟูมากๆเลยค่ะ จนทำให้มิวรู้สึกว่าตัวมิวเนี่ยมีแม่มีพ่อมีครอบครัวที่คอยอยู่ข้างๆเสมอค่ะ
แล้วมิวคิดว่าจะตอบแทนพระคุณของแม่ยังไงบ้างคะ
มิวคิดว่ามิวก็คงเป็นตัวของมิวเองทำตามความฝันของมิวให้สำเร็จค่ะ แล้วก็อยากจะทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ ส่วนตัวเนี่ยแม่แล้วก็ครอบครัวไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวมิวอยู่แล้ว จะเป็นมิวมากกว่าที่คาดหวังในตัวเอง แล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันเต็มที่ค่ะ แล้วก็อยากบอกนิดนึงนะคะสำหรับ ทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่นะคะ มิวไม่รู้หรอกนะคะว่าทุกๆคนเนี่ยครอบครัวเป็นยังไงจะสวยงามสดใสหรือว่ามืดมนแค่ไหนแต่ว่าวันไหนที่ทุกๆคนนะคะ เจอเรื่องที่ร้ายๆขอให้ทุกคนโอบกอดตัวเองให้แน่นๆนะคะ แล้วก็พาตัวเองกลับบ้าน หาที่พักใจให้เจอ แล้วก็วันนี้นะคะ เดินกลับบ้านไปอาแขนกว้างๆไปหาคุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาที่คนต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อไอค่ะ มาจากห้องสามทับสองนะคะ ชื่อเด็กหญิงอรดาชัยศิลาค่ะ
อยากจะถามไอว่าไอมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่ในปีนี้มั้งคะ
รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะทำให้เรานะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกับแม่ ได้ใช้เวลาร่วมกับคนอื่นในครอบครัวนะคะ ได้ปรับความเข้าใจแล้วก็ความคิดเห็นกันให้ใกล้ชิดแล้วก็แนบแฟ้นกันมากขึ้นค่ะ
แล้วมีความในใจยังไงอยากจะบอกแม่มั้งคะ
ก็สำหรับเรานะคะ เรามีความในใจที่อยากจะบอกแม่ก็คืออยากจะขอบคุณแม่นะคะ ที่คอย support คอยสั่งสอน คอยเป็นกำลังใจ คอยดูแลเลี้ยงดูนะคะ ให้หนูโตมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ขอบคุณแม่นะคะ ที่อดทนกับบางเรื่องที่หนูอาจจะทำได้ไม่ดีไม่ได้อย่างที่แม่ต้องการค่ะ แล้วก็อยากจะขอโทษแม่นะคะ ที่บางครั้งนะคะ หนูอาจจะทำให้แม่เป็นห่วง แล้วก็ทำไม่ได้อย่างใจแม่ทำตัวดื้อแล้วก็ทำตัวไม่ดีใส่แม่ค่ะ แต่แม่ก็ยังคอยรักคอย support คอยเลี้ยงดูหนู แล้วก็ขอบคุณคำพูดที่แม่เป็นกำลังใจให้หนูตลอดนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้หนูอยากจะบอกแม่ว่าหนูรักแม่มากๆนะคะ
แล้วไอคิดว่าเราควรตอบแทนพระคุณของแม่ยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าในมุมของหนูนะคะ หนูก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็จะทำให้แม่ ไม่ผิดหวังค่ะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ในทุกๆเรื่องที่ทำค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะจะพาไปสัมภาษณ์น้องคนต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อันนี้น้องชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์ปัญญามีครับ มีชื่อเล่นชื่อว่าเอิร์ธ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งครับ
พี่อยากจะถามน้องเอิร์ธว่าน้องเอิร์ธมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่ในปีนี้คะ
เป็นวันที่ดีครับ และเป็นวันที่เราระลึกถึงพระคุณของคุณแม่ครับ
แล้วมีความในใจยังไงอยากจะบอกกับคุณแม่บ้างคะ
แม่นั้นรักและเป็นห่วงเรา คอยสนับสนุนเรื่องต่างๆ เช่นเรื่องการเรียน คอยให้เราไปเรียนพิเศษเพื่อเพิ่มเติมความรู้ และเมื่อเวลาเราป่วย ก็พาเราไปหาหมอ และหายามาให้เรากินครับ
แล้วน้องเอิร์ธคิดว่าเราควรตอบแทนพระคุณของคุณแม่ยังไงบ้างคะ
ตั้งใจเรียนครับ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ครับ
ขอบคุณค่ะค่ะจะพาไปสัมภาษณ์น้องคนต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุณธริกาไม้เมือง ชื่อเล่นชื่อน้ำพลอยค่ะ
อยากจะถามน้องน้ำพลอยว่าน้ำพลอยน้องน้ำพลอยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่ในปีนี้บ้างคะ
คือกิจกรรมวันแม่นะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
แล้วมีความในใจยังไงจะบอกคุณแม่บ้างคะ
คุณแม่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เราเด็กจนถึงตอนนี้เลยค่ะ คุณแม่คอยป้อนข้าวแล้วก็แต่งตัวอาบน้ำให้เรา
แล้วน้องน้ำพลอยคิดว่าเราควรตอบแทนพระคุณของคุณแม่ยังไงบ้างคะ
เชื่อฟังคำสอนของคุณแม่ ค่ะ แล้วก็ เป็นเด็กดีของคุณแม่ตั้งใจเรียน
ขอบคุณค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการสัมภาษณ์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในความรู้สึกเกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่ในปีนี้ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะคะ มีความในใจอะไรอยากจะบอกคุณแม่หรือเปล่า ถ้ามีนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนกลับไปบอกความในใจกับคุณแม่ และบอกรักคุณแม่ให้มากๆ ขอให้วันแม่ในปีนี้มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ